สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กับดอยไม่ต่อสัญญา บ้านบนดอย นัน อนันต์ ประกาศคืนสกุล ไมค์ทองคำ ไม่ขอต่อสัญญา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินชื่อดังที่หลายคนชื่นชอบครับสำหรับนัน อนันต์ หรือที่รู้จักกันในนาม นัน ไมค์ทองคำ ที่ต้องบอกเลยครับว่าหนุ่มหล่อคนนี้นอกจากจะมีเสียงที่ไพเราะแล้ว ยังเป็นนักร้องยอดกตัญญูมากอีกด้วย ทั้งนี้สำหรับประวัติส่วนตัวของนัน อนันต์ มีชื่อจริงว่าอนันต์ อาศัยไพรพนา ที่มีชื่อตามภาษาถิ่นของเขาคือ ยอพอ ซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง กะกอ หรือกะเหรี่ยงขาว ที่มีภูมิลำเนาที่บ้านตอคี อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากแม่อุสุวิทยา จังหวัดตาก และศึกษาคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด วิทยาลัย นอร์เทิร์น จังหวัดตาก และหากย้อนกลับไปแน่นอนว่าบางคนได้ออกมาบอกว่ารับไม่ได้หากกะเหรี่ยงจะได้มาเป็นแชมป์ และต่อมาในรายการไมค์ทองคำนั้น ก็มีผลปรากฏออกมาว่านัน อนันต์ อาศัยไพพนา ฉายาหนุ่มน้อยจากป่าใหญ่ ผู้หลงรักในเสียงเพลงได้เอาชนะใจคนไทยทั้งประเทศที่ส่งคะแนนโหวตให้ได้คว้ารางวัลแชมป์ไมค์ทองคำไปในที่สุด และเป็นเอกฉันท์ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอนันต์ไมค์ทองคำนั้นได้ออกมาเปิดเผยถึงยอดตังในบัญชี หลังจากที่เจ้าตัวนั้นทุ่มหมดตัวสร้างบ้านและทำบุญบ้านให้พ่อแม่ จนเหลือตังในบัญชีเพียงหลักร้อย หลังจากนั้นทางด้านอนันต์ไมค์ทองคำก็ได้กลับบ้านที่จังหวัดตาก หลังจากที่ว่างจากงาน เพราะถูกยกเลิกไปหมดแล้ว เพื่อกลับไปใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเรียบง่ายกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเกิดบนดอย และล่าสุดนั้นเขาได้ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเอง โดยระบุข้อความว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เป็นศิลปินอิสระครับ ขอบคุณไมค์ทองคำ บริษัท Workpoint ผู้บริหารทีมงาน พี่ๆทุกคนที่สร้างให้เด็กคนหนึ่งได้มีโอกาส แทบจะจนและไม่มีโอกาสได้เจริญเติบโต และมีชีวิตที่ดีได้ ทำให้ได้รู้จักและไม่มีวันลืมทุกๆอย่าง และขอบคุณยุ้งข้าวที่คอยดูแลเปรียบเสมือนบ้านอีกหลังที่อบอุ่นครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ